วงการอสังหาผิดหวังกุ้มใจปีหน้าตลาดทรุดซึมยาวแน่ๆเพราะว่าตัวช่วย ของรัฐบาลกลับไม่ช่วยกลับกลายเป็นมีภาระเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะค่าโอนพุ่งหนึ่งร้อยเท่า
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาลพบุรี
ยังไงก็ต้องมาเริ่มดูเรื่องนี้กันก่อนเลยนี่นะครับเรื่องที่หลายคนกำลังพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ผมก็อุตส่าห์โอ้โหจัดมาตัวเปรียบเทียบนู่นคู่นี่นี่คู่นั่นนะฮะแต่ละท่านก็แสดงความคิดเห็นมาขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับจำกันได้ใช่ไหมฮะมติครม.ที่ออกมาเมื่อวันอังคารเนี่ยหนึ่งในนั้นคือมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ วงการอสังหาผิดหวังกุ้มใจปีหน้าตลาดทรุดซึมยาวแน่ๆเพราะว่าตัวช่วย ของรัฐบาลกลับไม่ช่วยกลับกลายเป็นมีภาระเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะค่าโอนพุ่งหนึ่งร้อยเท่า อย่างนี้คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อช่องซื้อที่ซื้อดินนะฮะหรืออาจจะซื้ออสังหาริมทรัพย์โอนปีหน้าแล้วก็ปวดหัวเหมือนกันนะฮะคือมาตรการที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราต้องมองให้ดีๆนะฮะมันจะเป็นการกระตุ้นแบบฝั่งไหนฝั่งผู้พัฒนาสินค้าก็คือสร้างโครงการสร้างบ้านหรือจะมาพัฒนาหรือมากระตุ้นทางด้านฝั่งของผู้ซื้อหรือจะไปกระตุ้นฝั่งของทางด้านอะไรฮะธนาคารมีสิทธิ์จะได้ปล่อยเงินกู้ต่ออีกหรือเปล่านะฮะคือมันจะวนๆกันอยู่แค่นี้เองเลยครับแต่พอหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมติของคณะรัฐมนตรีที่กระตุ้นอสังหาริมทรัพย์คงพอจำกันได้ไหมฮะลดภาษีการจดทะเบียนกับค่าโอนถูกไหมครับแล้วก็ไปลดภาษีที่ดินอีกด้วยนี่นะฮะปรากฏว่าคุณอิสระบุญยังประธานคณะกรรมการสมาคมค้ากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ออกแบบและก่อสร้างโอ้โหชื่อแกยาวๆเนาะแต่ว่ามันก็เป็นกลุ่มที่สังกัดสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะฮะคุณอิสระบุญยังบอกว่าไอ้มาตรการอสังหาริมทรัพย์ที่รัฐบาลผ่านครม.ออกมาเมื่อวันอังคารเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่สามารถกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าได้อย่างเพียงพอเลยอ้าวนี่ขนาดประธานพูดเลยนะฮะขนาดไม่กระตุ้นเพียงพอแล้วเนี่ยคุณอิสระบุญยังบอกว่าในทางกลับกันทำให้ผู้ซื้อบ้านมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นจากในปีนี้อีกเอ้าแล้วใครจะไปซื้อล่ะครับ <laughs> นี่นะครับนะคือยังเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเอ่อเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ย คือบอกว่านอกเหนือจากปีหน้าจะไม่มีตัวช่วยคือลุ้นแล้วลุ้นอีกก็ไม่ช่วยคงจำกันได้ใช่ไหมถ้าใครติดตามเกี่ยวกับเรื่องมาตรการมาตรการอสังหาริมทรัพย์ในไทยปีนี้เนี่ยเขาลุ้นหนึ่งคือมาตรการ แอล ที วี แบงก์ชาติเขาลุ้นตัวที่สองก็คือมาตรการลดภาษีเฉพาะซึ่งมันจะต้องผ่านมติครม.ถูกไหมครับทีนี้ไอ้มติครม.เนี่ยออกมาแล้วคือก็มีแหละแต่ปรากฏว่าฝั่งของคนพัฒนาโครงการเนี่ยนะครับส่ายหัวกันหมดเลยคุณอิสระบุญยังบอกว่านอกจากคนซื้อบ้านจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าปีหน้าก็จะไม่มีปัจจัยบวกอะไรมาเสริมเลยเพราะแกไล่ยาวเลยนะฮะปีหน้าเนี่ยนะฮะวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีแต่หนึ่งดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อก็ทรงตัวสูงหนี้ครัวเรือนเองก็ยังแบกหลังแอ่นแถมภาษี ที่มีการลดลงเฉพาะตรงนี้ไม่ได้เอื้อเลยแต่กลับเพิ่มค่าใช้จ่ายในการแบกรับต่อเดือนเพิ่มสูงขึ้นอีกทีนี้มุมมองตรงนี้ก็มาสอดคล้องกับคุณวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับแกเป็นผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ยังเป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์แกแจ้งเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยการลดค่าโอนอสังหาริมทรัพย์ก็คือภาษีจดทะเบียนเนี่ยนะเป็นหนึ่งในมติครม.ออกมาเมื่อวันอังคารเนี่ยนะลดลงมาเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลดค่าจดจำนองเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูดีนะคำว่าลดนะฮะแต่ว่าพอลดสัดส่วนอย่างนี้ฟังแล้วกลับมาบอกไม่ได้ช่วยตลาดอีกเหมือนกันนี่เป็นคนที่สองที่ออกมาพูดแล้วนะครับถามว่ามันไม่ช่วยก็เพราะว่าอย่างนี้คือผู้ซื้อบ้านเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมห้องชุดคอนโดอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับเขาจะมีภาระค่าโอนเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยเท่าอันนี้คือกรณีที่แบบหมายมั่นปั้นมือฉันเอาในห้องนี้เนี่ยนะฮะบอกปีหน้าเนี่ยมีภาระการโอนเพิ่มขึ้นร้อยเท่าคือเดิมเนี่ยนะฮะล้านละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้กลายเป็นล้านละ หนึ่งหมื่น บาทมันก็ขึ้นขึ้นมาถึงร้อยเท่าแล้วก็จะมีผลใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับขณะเดียวกันพอมาดูฝั่งกระตุ้นมาตรการลดภาษีที่ดินเมื่อวานจำได้ใช่ไหมครับผมไม่จับคู่กันเนี่ยภาษีที่ดินที่ลดเหลือการจัดเก็บแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยแหละครับกลายเป็นภาระของคนที่ทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ เหตุผลเพราะอะไร ใครตามเมื่ออสังหาริมทรัพย์จะรู้ใช่ไหมราคาที่ดินประเมินใหม่ประเมินแล้วแกะกล่องทุบแล้วประกาศแล้วใช่ไหมเพิ่งประกาศไปเมื่อสองสัปดาห์ถูกป่ะและราคาที่ดินประเมินใหม่ของปีหน้าปรากฏว่าขึ้นเท่าไหร่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไปลดภาษีที่ดินเหลือจัดเก็บแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่ได้ช่วยทางด้านของคนสร้างบ้านเลยเนี่ยนะครับคุณวสันต์เคียงสิริคนต่อมานายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรแกใช้คำว่าตกใจฮะเซอร์ไพรส์ถึงขั้นช็อกนะบอกว่าตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงออกมาตรการกระตุ้นอสังหาแบบนี้ออกมาแบบชนิดที่ไม่ได้ช่วยเลยนะครับคุณวคุณวสันต์เคียงสิริแกบอกว่าอย่างนี้คือเดิมเนี่ยนะคิดว่าไอ้เจ้ามาตรการเนี่ยขยายออกไปสักปีหนึ่งหรือไม่ก็เป็นไปตามที่สมาคมก็เคยยื่นหนังสือไปร้องขอไงบอกว่าจริงๆเนี่ยนะควรจะลดค่าโอนนะครับไอ้ค่าจดจำนองเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งปี และก็ขยายเพดานราคาที่อยู่อาศัยจากสามล้านเนี่ยให้มันไปคุมบ้านในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ามีมีกำลังซื้อจนถึงห้าล้านบาทนะฮะหรือลดในสามล้านละสามล้านบาทแรกอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือหนังสือที่เคยทำไปนะครับแต่ปรากฏว่าไม่สนองกลับมาหมดนะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าการมองว่ากลุ่มบ้านราคาสามล้านบาทเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดิมและน่าจะซื้อขายกันไปมากแล้วนะครับตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีจำได้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นช่วงที่โละสต็อกเก่าๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะและปรากฏว่าพอไปขยายราคาเพิ่มก็ทำให้กำลังซื้อกลุ่มใหม่และกระตุ้นตลาดได้แต่พอรัฐออกมาตรการแบบนี้ถือว่ายิ่งทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยปีหน้าแย่กว่าเดิมนะครับจากที่ปีนี้พอประคองตัวเพราะก็รู้อยู่แล้วก็ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ฟื้นอะไรดีเลยนี่นะครับนี่นะฮะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วงการอสังหาริมทรัพย์บอกผิดหวังเลยครับงานนี้ผิดหวังก็เลยครับออกมาแล้วกลายเป็นว่าปีหน้าอสังหาหกหกนี่นะครับดูจะยากและดูจะเหนื่อยและดูจะไม่ฟื้นนะฮะก็นี่แหละครับถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าภาวะเศรษฐกิจไทยปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันจะฟื้นตัวหรือมันจะตกต่ำหรือมันจะทรงตัวเนี่ยเหมือนกับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใดบ้างในสามตัวนี้เลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่ง นะเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะเป็นแบบตัว K จะเป็นแบบตัว L หรือจะเป็นแบบตัว W เลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นแล้วส่งมานะครับผมอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยนะครับจะขยายตัวจะฟื้นตัวหรือจะมีลักษณะแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบไหนอย่างไรนะครับคืออยากจะหาตัวอักษรภาษาไทยเหมือนกันแต่ว่ามันยังหาไม่เจอนะครับ